พูดถึงใคร พูดถึงใคร
โอ้ นั่งได้ป่ะลูกนั่งได้ไหม
อะไรนะ สร้อยสวยไม่ได้ขายอ๋อ
พี่
ขอ
แจ๊คสวัสดีค่ะหนูซื้อแล้ว
ไม่
ใช่ ใส่ได้ใส่ได้แต่หนูว่าแบบว่าหนูคิดว่าถ้าเนี่ยไซส์ใหญ่สุดแล้ว
ฮะ ส้มส้มนะส้ม
หนูเลยว่า มันเป็น free size ใช่
หล่อเลย
ใช่
สวัสดีตอนนี้ก็อยู่นะ
หนูอยากได้ใหญ่กว่านี้แต่ว่าตัวนี้หนูใส่ได้อยู่ใช่ค่ะ
เหรอ
อยากได้ใหญ่กว่านี้
อะไรนะ
เดี๋ยวหนูไปอุดหนุนใหม่
ไม่กินเมื่อกี้กินเป็นไอ้นี่
ใช่ค่ะ ใจร้อนได้ปุ๊บคือแบบว่าใส่มาเลยค่ะ
ชวน ชิมใช่ชวนชิมเฉยๆชิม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 ชวนชิม
ชิม
ไม่อะไรนะ เออมีอยู่เพราะเดียวแล้วของหวานอย่างเดียวตอนนี้ ประกาศประกาศ ไม่ใช่เหรอ เหรอวันนี้วันศุกร์ไม่ไปไหนกันเหรอมาเที่ยวใช่ไหม
มาหานิวไง
อ๋อ วันนั้นไม่ได้เนาะ วันนี้รถติดป่ะฮะ ติดเหรอแต่เมื่อวานวันไหนติดกว่ากัน
ติด วันนี้
แต่วันนี้ติดเนาะนี่ไม่ใช่อะไรนี่กิน เป็น
โอ้ย
ฮะ ตัวเองทำ ฮะ เห็นไหม เออโชว์ทำไมวะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็น ไม่เป็นไร
อ้าว
ตลกดีเนาะ นาฬิกาสวยเนาะ
อืม
วัดชีพจรได้ด้วยนะ ไม่แรงมาก โอเค ขอจำชื่อเสียงได้นะ เฮ้ยฮายจ้าสวัสดีสวัสดีจ้า ไปเที่ยวเหรอ ไปเรียนเรียนกี่ปีอ่ะ ปีเดียวจำได้ปีเดียวก็ กลับมาแล้ว
เนาะ
อะไรอ๋อรับปริญญาเหรอ ยูเหรอโอ้ How long you stay here? Two one year, just one year. MBA เหรอ MBA โอ้ เก่งมาก ฮะ เอ้ยรู้อยู่แล้วใช่ไหม <laughs> เก่งตลอด อะไรนะครับ เฮ้ย น่ารักนะฮาโลวีน นี่ เดี๋ยวเขาหาว่าเป็นมาดามกบ อ๋อสีส้มพอดีเลยช่วงฮาโลวีนเหมาะเนอะ อ่ะเดี๋ยวฝากซื้อ โอเคโอเคโอเค อ่ะให้โชว์บ้างเหรอ สีส้มหรือเปล่า อ๋อสีส้มอันนี้ก็สีส้มสีเดียวกันฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อนเถอะ เหรอครับ โอมชนพีทไหม ทำไมอ่ะมันไม่ได้เฉลยในนั้นหรอ ยัง
ไม่เชื่อหรอกว่าชน
โอมชอบพีทไหมอีก มันก็เขาก็มีความแบบรู้สึกถึงความเป็นเพื่อน ที่ดีต่อกัน อะไรนะ ยิ่งกว่า เขานอนด้วยกันเห็นเปล่า นะ แล้วแต่วันนะ สำหรับพี่กับโฮมเหรอ หรอ มันเผลอโทษที อะไรนะ ชวนชายเหรอ มีคำถามที่แบบสร้างสรรค์ไหม อะไรนะ อะไรนะ แรงเหรอโอเค แรงอะไรนะ เรื่องนี้เหรอก็ยังดีนะคือแบบไม่บางวันมีบางวันมันแบบรู้สึกแค่แบบเอ๊ะ ทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นนะครับไม่มีอะไร ไม่รู้รู้สึกว่าที่กองถ่ายนี้สนุกนะครับทุกอย่างดูลงตัวดีแล้วก็ มีความแบบตั้งแต่แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ผู้กำกับนะเขาก็แบบมีคุยกันแล้วก็คุยกันแล้วแบบเข้ากันได้ดีแบบรู้เรื่องกันอะไรเงี้ยเข้าทางกันแล้วก็ มีพี่ด้วยปกติเป็นคนไม่ค่อยชอบทาลิปมันใช่ไหมไม่ทาปากไม่ทาอะไรใช่ไหมผู้กำกับนี่ไปย้ำใหญ่เลยนะพี่อย่าทาปากนะ บอกว่าอย่าอะไรนะอย่าเดินปากแววนะแบบเข้าซีนปากแววคือแบบเข้าใจว่าคนในชีวิตจริงเขาไม่ค่อยทาปากกันคือเขาค่อนข้างที่จะเลียวนิดนึงอะไรเงี้ยก็ ตอนแรกเขาบอกไม่ให้แต่งหน้าด้วยก็เลยบอกว่าขอลงนิดๆหน่อยๆก็พอ อะไรนะครับ อุ้มน้องชอบ อุ้มน้องจริงเคยแบบอุ้มน้องบ้างครับแบบเด็กๆอุ้มน้อง น้องดีนะ
อันนี้ต้องถามพี่เตป่ะ
ไม่หมายถึงทาตัวหรือว่าอุ้มแบบอุ้มเฉยๆ ไม่คือ
ใช่ปะ
มันเก่งนะ
เขาบอกให้ส่งมา
ก็ต้องเก่งเพราะว่าไม่ใช่ลูกเราเนาะกลัว น้องจะเป็นอะไรไป
ใช่ใช่
น้อง
มันต้อง
น้อง0.2 ขวบ 2เดือนกว่า
ใช่ สองเดือน
2 เดือนใช่ คอยังไม่แข็งเลยอ่ะ
อืม คอมันต้องจับ
ยังไม่แข็งก็คือต้องทำประคับประคองเขาไปก่อน อะไรนะ นิว โตละ กี่ขวบแล้ว2 เดือนไง อ๋อ เดี๋ยวคืนนี้ก็มาดิครับ
เออ
เออ
เออมา
อะไรนะ
ใครมา ขอโทษขอโทษขอโทษ
เออมีคนฝากมาเยอะมากแล้วตอนเนี้ยใช่เดี๋ยวพาวไปฝากมีนะ พอแล้ว อะไรจ๊ะ อ่าฮะ You take your bus there? อ๋อ โอเค อ๋อ yeah this one ใช่ไหมที่แบบมาแบบ so long take up ใช่ป่ะอ๋อ โอเค โอเค I will go later later อะไรนะ ปิดโรงเหรอครับ นิวปิดเองเหรอ เดี๋ยวเราไปเจรจาก่อนนะ
เออ
ได้เดี๋ยวเจรจาให้
เฮ้ย เออ
อะไรนะครับ อ๋อ บ้านหลอน EP สุดท้ายในโรงภาพยนตร์เนาะ
ใช่เออ โรงภาพยนตร์
โอเค เดี๋ยวบอกพี่ถาด้วย
เออ
ปกติเขามี EP ต้นแล้วมี EP จบด้วยเหรอ
มันจะมี
น่าจะต้องเลือกเนาะ เหรอ กลางแปลงนิดนึงแถวไหนดี สวนจุฬาเหรอเขาสามารถเราสามารถทำเป็นที่สาธารณะได้เลยเหรอ เหรอ อ๋อ 100 ปีจุฬา 25 บาท
อุ้ย อุ้ย
คุยกันเรื่องไหนอีกนะลืมแล้ว
ฮะ
อะไรจ๊ะ ยังไม่ได้กินเลยเดี๋ยวกินเค้กไปแล้วอะไร อุ้ย ต้องเล่นต่อแล้วมั้ย ต้องเล่นด้วยใช่ไหมอะไรอ่ะ
เออ
ฮะ อ๋อ
น้องน่ารักอ่ะ ไม่เราต้องชวนคุยถ้าเราไม่ชวนคุยเขาจะไม่ได้เดินมา
อะไรนะ ดีนะอยู่วงการมาหลายปี
ใช่
อะไรกัน อะไรเหรอ เออ
เฮ้
ไม่เคยเห็นเลย
ย ไม่เคยเห็นเลย <laughs> เอ้ย
อะไรนะ เต้หรือเตง ติ๊กฟ้าเห็นแล้วเห็นแล้ว มาจากไหนนะเขาบอกว่ามันมาจากการซื้อได้ด้วยเหรอ จริงปะเนี่ย นี่นึกว่าคือเขาไม่รู้ตัวนะนึกว่าแบบพระประทานมาให้ นึกว่าอี
นี่หนูฝากด้วยหนูฝากด้วย
ซาลาเปาเจเอามาฝากพี่แจ๊ค
เรานึกว่าเขามัดเราแล้วก็เลยไอ้นี่ให้
ที่บ้านทำเองนะคะ
มาให้ ไอ้นี่จากสื่อลงทุนเหรอ
ขายอยู่เฉพาะที่บ้านไม่มีขายข้างนอกนะ
ไม่เห็นมี
อร่อยนะอร่อยนะ
มาแล้ว มีคนเซ็น มีคนเซ็นกิฟต์ให้มีอะไรให้ไม่เห็นมีขึ้นเลย
ต้องถามพี่แจ๊คว่ากินหรือเปล่า
มันออโต้กินผัก
ไม่เลย อ๋อเหรอ
จะกินผักใช่ไหม้
โอ
ไม่ผักนะ
เอาแต่ดูน่าจะเอง
ได้ผักนะกินหรือเปล่า
เราไม่ได้ผ่านทางโน้นแล้วไม่ได้ผ่านทางไหนก่อน
อ๋อ งั้นฝากค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ไว้ก่อน เนาะเดี๋ยวให้จากให้สุพี
เอออุ้ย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 ไม่ได้
โอเครอบข้างเนาะ
นิ้วนิ้ว
อยู่งานไปไหนแล้วที โอเค อะไรนะ
เออมันนี่แชท
อ๋อใช่มีงานวันที่26ป่ะ
ใช่
24พารากอนฮอลล์ป่ะ
ไม่ใช่
โอ้สยามพิฆเนศ สยามพิฆเนศ
ใช่
พฤศจิกา24พฤศจิกา
ไอ้นี่ค่ะงาน
ผมไป
ผู้ลงทุนค่ะ สัมมนาผู้ลงทุน
ไปลูก
เล่นหุ้นกันด้วย
ซื้อบัตรแล้ว
วันนี้มีโอกระจูเข้าตลาด
เออ
รู้กันหรือเปล่าล่ะ
ไม่รู้
ฮะ รู้จักบริษัทโอกระจูไหม
รู้ว่า
ปลูกผักเพราะรักแม่
เออ
ฮะ เดี๋ยวจะรีบ ลูกผักเลย อะไรนะ มีอะไรนะครับ GMMTV 2025 มีซีรีส์คู่เตไหม
เฮ้ย
คู่แบบเป็นแบบไหนแบบเพื่อนใช่ไหม
มิตรภาพที่มีพิรุธอ่ะเว้ย
มิตรภาพที่มีพิรุธนะลูก
มิตรภาพที่มีพิรุธอ่ะนิว
ครับ
มีไหม
มีไหมครับมิตรภาพที่มีพิรุธนะครับ
แบ่งประเภทไม่ถูกเลย ฝนตกเหรอ ไปเลิกเลิกเลิก
เออ
ฝนตกไม่มีอะไรอ่ะ ฮะ ฝนตก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ฝนตก ไป
มีหลังคา
โอ้ยพูดนะพูดนะพูดนะ
มันเป็นละอองนะคะ
ฮะ
ทำไมไม่ตอบอ่ะมีพิรุธนะ เราก็แกล้งเนาะ
ร้องเพลงกี่เพลง ไม่ ใช่ไหมเออ หมดแล้วมั้งหมดแล้ว เออ
ไว้รอบหลังค่อยซื้อ
ถูกจริง
ไว้รอบหลังกัน
ถูกถูก นะถ่ายไว้เพราะว่าเขาบอกว่าตอนแรกเขาอะไรอยู่ก็โยนมาแล้วมีคนถามว่าอันนี้อะไรเขาบอกว่าอ๋ออันนี้เป็นแบบไว้เป็นแบบตัวเลขอยู่ข้างในอะไรอย่างนี้ พี่แอนนะรวยไปหมดแล้ว
วันนี้มือถือ ลงไม่ได้หรอกถ่ายไม่นิ่ง
นะ ไม่ได้ซื้อ
ไม่
ซื้อเองก็ไม่ได้ซื้อ
ต้องเป็นพี่แจ็ค
หรอ สรุปเขาซื้อลอตเตอรี่ ซื้อ เค้กเขา219 บาท ซื้อ300ก็ซื้อไอติมไงไอติมเท่าไหร่อ่ะ139อร่อยกินไปเถอะ นี่ครับ หยุดแล้วเหรอ
มันน่าจะโดนละอองโดนฝนมา
อ๋อ
ถ่ายรูป
ร้อนไหมถ่ายรูปรวมอ่ะมามา เอาอะไรครับผม ให้มันเข้าไปเหรอ ได้ได้ได้